ฮ้ยพอดีทุกคนพอดีครับพอดี นี่ไม่ธรรมดา ระดับพี่เขื่อนนะไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
เพลงดังน้องฟังอยู่หรือเปล่า ฟังเสียงเบาสักฮิตตาสาวเอ๋ยคนรายคู่ขาด
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ครับเราอยู่ในช่องพี่เขื่อน tg นะครับในเกม Trucker of Europe สาม กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เมือง Tubingen นี่เป็นไงทุกคนเมือง Tubingen ตอนกลางคืนนะครับนี่มืดมากเนาะเดี๋ยวเราจะขนพ่วงนะครับออกจากเมือง Tubingen กันเลยเนาะ ตอนนี้ที่ผมใช้เสียงเบาเพราะว่าตอนนี้อยู่กรุงเทพนะครับย้ายย้ายมาเรียนกรุงเทพแล้วเนาะ เสียงดังอาจจะยังไม่ได้เยอะนะฮะไป ไปสตาร์ทรถก่อน ไปครับ เราจะขับรถไปส่งงานที่ เมือง Tubingen นะฮะ เราจะขนไปเมืองไหนนั้นเราก็มาดูกันเลยไป เอนี่ที่ ที่บ้านไงที่บ้านมันดังตอนไหนก็ได้อันนี้ต้องเกรงใจข้างๆห้องนะครับเพราะเราอยู่หอพักนั่นเองเออกูจะตาย ขนอะไรดี income สูงแอโร่บ้าบอ เดี๋ยวเราไปแอโร่ละเอ้ยไปเทมโบล่าดีกว่าเนาะ ครับเดี๋ยวเราขนออกจาก Tubingen เนาะพวกนี้เลย แต่เราจะไม่ขนเทมโบล่านะครับเราจะแค่ขนออกจาก Tubingen นะฮะไปตอนนี้เราก็รับงานเป็นพ่วงมอเตอร์เกรดเดอร์นะครับเดี๋ยวเราจะไปรับงานกันเลยนะฮะ พ่วงอยู่หลังเรานะวันนี้ วันนี้เรามากับสแกนเนียนะครับ สแกนเนีย เอส ที นะฮะเดี๋ยวเก็บ อาร์ ที ไว้ก่อนวันนี้เอา เอส ที มาวิ่งงานเนาะ โอเคครับเสร็จแล้วครับทุกคนป้าย โอ้ยครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับผมป้าย ป้ายสแกนเนียนะครับไม่ทำเราผิดหวังอยู่แล้วเรื่องความแรงเนาะ เดี๋ยวเปิดไฟรถก่อนนี่โอเคครับป้าย ครับทางมันจะเป็นทางลูกรังนิดนึงเนาะ เราจะลองขนกลางคืนดูนะครับว่าจะโหดขนาดไหนเนาะ ไปครับ ระวังระวัง พยายามเปิด diff lock ไว้ด้วยนะฮะ ไปครับทุกคนใช้เกียร์ออโต้กันเลย โอ้ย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 พวกมันตีกันโอ้ย <laughs> พวก lowbed อะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ lowbed ดิ เออ lowbed อะไร เป็นพ่วงพ่วงเล็กนะครับไม่ใช่ lowbed เนาะ อาจจะเป็น lowbed ขนาดเล็ก <laughs> ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะเออ ไปครับโอ้ยโอ้ยลำบากมากทุกคนอุ้ยรถสั่นรัวๆตอนนี้ ครับพยายามประคองรถไว้ครับอย่าให้ตกทางเนาะ มันจะลำบากตอนเราขับรถตกทางนั่นเองนะฮะระวังระวังทุกคนระวังระวัง ระวังระวัง โอเค ไปครับ แล้วผมรออัปเดตเกมนี้มานานแล้วเมื่อไหร่จะมาเห็นบอกมาเดือนสิงหา เออใช่ทุกคนเขาบอกน่าจะบอกมาเดือนสิงหานะ เขาปล่อย teaser มาก่อนหนึ่งเดือนนะฮะแล้วก็น่าจะมาสิงหา อาจจะยังนะอย่างนั้นแหละ ไป ตอนนี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบสองนะครับในเกมเนาะ เกือบสองทุ่มแล้วนะฮะ นี่เราถึงทางภูเขานะฮะ ต้องระวังดีๆทางภูเขามันคดเคี้ยวเนาะ ระวังระวังเดี๋ยวเขาปังกันเสาไฟฟ้าหรอก ไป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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเปิดเบรกช่วยด้วย จะได้ง่ายหน่อยนะครับข้างหน้าเป็นทางโค้งทุกคนข้างหน้าเป็นทางโค้ง เคลียร์ไปครับ ทางนี้ก็เป็นทางหนึ่งที่ยากเหมือนกันนะฮะในเกม Trucker of Europe สาม เนาะ มันยากตรงที่มันเป็นโค้งแคบๆนะฮะ บางทีรถก็เลี้ยวไม่ขึ้นนะ เกียร์ออโต้ก็รับไม่ไหวเหมือนกันบางทีนะต้องใช้แมนนวลคุมมือเอาเนาะความเร็วอ่ะเออ จะปล่อยอย่าเลี้ยวอะไรก็ต้องกดดีๆเนาะ ไปครับ ตรงไปเลย ตรงไปเลย แล้วก็จะเลี้ยวขวาขึ้นด้านบนนะฮะ ไป ตรงไปครับตรงไป ก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะฮะ ข้างหน้าเป็นโค้งหักศอกนะทุกคน ข้างหน้าเป็นโค้งหักศอกนะฮะหักศอกเลยหักอย่างมากเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายขึ้นไปเลยเดี๋ยว ลดความเร็วนิดหนึ่ง ดูทางหน่อย แล้วทางมันก็มืดมืดเดี๋ยวค่อยไปเร่งแสงในเกมให้นะฮะ เราเร่งแสงในเกมได้นะแต่มันจะน้อยนิดนึงนะไม่เป็นไร เดี๋ยวปิด diff lock ก่อนดีกว่า ยากนิดหนึ่ง เอาแปดคูณสี่มาทุกคนวันนี้เนาะ ของใหญ่มาเลยนะฮะ ไปครับ เลี้ยวขึ้นไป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 โอเคโอเคขึ้นได้ครับคนขึ้นได้ ไม่เสียชื่อสแกนเนียนะฮะโอเคไปครับ ยาวเลยยาวเลยตรงยาวเลย ขึ้นไปด้านบนนะข้างบนก็โคตรเคี้ยวเหมือนกันเนาะ ขับ first person ถนัดกว่านะฮะ ปิด diff lock ไว้ก็ได้ครับเพราะพ่วงไม่ได้หนักมากเหมือนรถไฟเนาะปิด diff lock ได้ นะครับ โอ้ยนอ คนบ้านเฮา การเมืองหินมันง่ายกว่านี้ทุกคนเมืองหินแค่มันแบบมันแคบ แต่อันนี้ทั้งแคบทั้งโค้งเว้ย เออ ดีนะไม่ไม่ได้เอางานแบบหนักๆมา เอารถไฟมาลงอ่ะผมบอกเลยไม่ไม่พ้นโค้งแรกหรอกครับ รถไฟมันเลี้ยวยากมันหนักอ่ะฮะ จะไปตรงนี้ตรงนี้ มีระยะให้เลี้ยวอยู่ ตรงไปครับแล้วก็เลี้ยวตรงระยะนี้เนาะ หันขวาสุด แล้วก็เลี้ยว มันจะได้พอดีเนาะ พอดีหรือว่าตกทางกันแน่เอ้ยพอดีทุกคนพอดีครับพอดี นี่ไม่ธรรมดา ระดับพี่เขื่อนนะไม่ธรรมดาอยู่แล้ว นะครับโอเคไปต่อเลย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายขึ้นไปนะฮะ โอ้ยกว่าจะถึงปลายทางทุกคนยากมาก จะถึงปลายทางหรือยัง จะถึงปลายทางหรือยัง ไปครับทุกคน ถึงปลายทางหรือยังเดี๋ยวนะครับตรงไปเลยฮะ โอ้ทุกคนยังอีกไกลครับทุกคนยังอีกไกลนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปคดเคี้ยวด้านบนอีกเนาะ ระวังเสาไฟฟ้านะระวังเสาไฟฟ้า ระวังเสาไฟฟ้านะครับทุกคน ไปไปไป เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ใช่ไหม ตรงไปเลี้ยวซ้าย ขึ้นโค้งอีกแล้วครับทุกคนขึ้นโค้งอีกแล้ว หักขวาเต็มกำลัง กลางกลางวันว่าง่ายว่ายากนะทุกคนกลางคืนยากกว่านะฮะ ทุกคนใกล้ถึงปลายทางครับใกล้ถึงปลายทางแล้ว ยังโค้งหักศอกด้านหน้าอีกหนึ่งโค้งเนาะ แต่ทางก็ชันเอาเรื่องจริงนะทุกคน เฮ้ยน้ำมันจะหมดทุกคนเดี๋ยวค่อยเติม เดี๋ยวค่อยเติมค่อยเติมรถเรายังไหวเฮ้ยรถตกทางคนตกทางไม่เป็นไร ยังไหวสเกนเนี่ยยังไหว เดี๋ยวตีวงขึ้นเลยเนาะ ตีวงขึ้นเลย ตีวงขึ้นเลยครับทุกคนไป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  ไป ชน ตรงนี้แคบจริงทุกคนแคบมาก คันไหนตีพ้นนี่โคตรเก่งเลยอะ ไปครับ ติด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 เสาไฟติดเสาไฟคนติดเสาไฟ เดี๋ยวเราหักซ้ายนะตอนเลี้ยว ไปครับ ต้องตีวงใหม่ก่อนตีวงใหม่ แล้วมันมืดทุกคนมันมันไม่เห็นอะไรเลยเอาจริง มืดมากนะ ไป เราขึ้นเขาสักนิดนึงนะฮะโอเค ก็กูปิดดิฟล็อกนะ <laughs> เดี๋ยวนะหักขวาหักขวาเต็มกำลังหักขวาเต็มกำลัง ขึ้นไป เออ โอเคผ่านทุกคนไป รถมันชอบไหลอะทุกคนเวลาเลี้ยว ไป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 อย่าไหลอย่าไหลอย่าไหล โอเคไปได้ไปได้ไปได้ ขับ first ดีกว่า ขับ first ง่ายกว่า เฮ้ยรถรถเป็นไรอ่ะ เอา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 ไหลรถไหล อยู่นี่ก็รถไหล เราเราขึ้นได้คนเราขึ้นได้ รถยกกับรถยกหรือไม่ทันแล้วตอนนี้ ไปฮะ รถมันไหลเองรถมันไหลคนต้องระวังนะตรงนี้รถไหลเอง มันไหลกับพ่วงทุกคนนะ เราจะถึงข้างบนแล้วครับทุกคน ถึงข้างบนแล้ว โอเคครับทุกคน โอเคครับทุกคนนะครับตอนนี้ครับเราก็ขนขึ้นมาด้านบนได้แล้วนะครับนี่เป็นไงยากมากเลยนะครับนะเฮ้อใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ subscribe พี่เขินนะครับสำหรับวันนี้ครับพี่เขินก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับร้อยแรงกำลังเฮ้อ